สวัสดีค่ะ น้องปูนะคะ เมื่อก่อนน้องปูเป็นคนที่สวยค่ะ แต่มีความสุขกับการกินมากเกินไปก็เลยได้มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไม่ออก มีพี่เขาท้าทดลองค่ะ SASUNSA ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ แต่เป็นตัวช่วย burn ไขมันค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า SASUNSA จะช่วยน้องปูได้มากแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ซองเล็กกระทัดรัดนะคะ พกพาง่ายค่ะ กลิ่นหอมค่ะ รสเบอร์รี่ค่ะ ทานง่าย แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะคะว่า SASUNSA จะช่วยน้องปูได้ให้สวยหุ่นเป๊ะเหมือนเดิมหรือเปล่าค่ะ ค่ะผ่านไปแล้วนะคะหกสิบวันปูก็ได้ทาน SASUNSA ครบแล้วค่ะหนึ่งเซต น้ำหนักปูไม่ได้ลดฮวบฮาบนะคะแต่สิ่งที่ปูได้คือสรีระที่เปลี่ยนไปค่ะ มีคนทักเยอะมากว่าต้นขาเซลลูไลท์หายไปหมดเลยกระชับขึ้นเล็กลงหน้าท้อง แบน ราบ ผิวขาวใสขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือกางเกงตัวเก่าๆเนี่ยกลับมาใส่ได้หมดแล้วไปไหนมาไหนก็มีคนทักว่าอุ้ยไปทำอะไรมาสดชื่นขึ้นอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆค่ะคนไหนนะคะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลับไปเป๊ะไปเชฟเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ SASUNSA ค่ะเป็นนวัตกรรมตัวใหม่เลยสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะปูเชื่อว่ามันดีสำหรับปูนะเพราะมันไม่มีผลข้างเคียงแล้วมันก็จะไม่ทำให้กลับไปโยโย่กลับไปอ้วนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองดูค่ะเพราะ SASUNSA เขาดีจริงๆขอบคุณ SASUNSA นะคะที่เปลี่ยนปูได้ขนาดนี้เลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ